ยกที่ 2 ขุนศึกบอกหาว่าเตะกระจับครับขุนศึกซุปเปอร์บอนเทรนนิ่ง กับอุซูบายันนะครับ นักชกจากรัสเซียที่เป็นยกที่ 2แม่บอกหาว่าเตะกระจับจริงๆลักษณะนั้นก็ไม่น่าจะนั่นนี่ครับขุนศึกแข้งจัดนะครับ เราวางกำปั้นอย่างเดียว ขุนศึกต้องตั้งการ์ดแน่น อุซูบายันนี่มวยซ้าย ลุมพินี ONE ลุมพินีครั้งที่ 75หัว ต้องแข้งจัดๆไม่ให้ต่อย ไม่ได้มีอะไรครับ แม่ไม่ได้เตะก็จับ เอาจะมาสอกกลับ แต่ไปเอก ต้องเตะโหทีโดนถีบเหมือนกันคุณศึกแต่ว่างัดมา ครับผมต้องออกแข้งจัดๆครับเจอมวยหมัดรุนแรง ครับ ดี <laughs> วางแข้งได้สวยครับวางแข้งขวาเมื่อกี้นี้ แม่หน้าลำตัววางแข้งอีก สุบายันเอาแข้งคืนเหมือนกัน วางแข้งไปเรื่อยๆครับ สุบายันก็พยายามเล็งหมัดซ้ายจะจ้วง ก็ต้องระวังนะครับ โอ้ยโอ้โหครับแม่โดน ซ้ายไปครับ ทีเดียวเลยครับ ยกสองครับ โอ้โห น็อกยกสองทีเดียวครับแม่ลำหักลำโค่นเขาหนักก็ระวังอยู่ครับ พลาดไปโดนครับ ก็เป็นอันว่า ขุนศึกครับแพ้น็อกไปในยกที่ 2ครับ ครับผม